แม้ปี หกสี่ ต่างชาติจะขายสุทธิหุ้นไทยไปกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท แต่ช่วงปลายปีก่อนต่อเนื่องต้นปีนี้ ต่างชาติเริ่มกลับมาซื้อสุทธิอีกครั้ง สวนภาพของการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของเชื้อโควิด สิบเก้า จากการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์โอมิครอน เราจึงจะไปสืบพร้อมกันถึงหุ้นใหญ่ที่ต่างชาติไล่เก็บมากที่สุด โดยเฉพาะตัวที่ซื้อสุทธิในระดับ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป ว่าจะน่าสนใจเข้าลงทุนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon ปี หกห้า ตลาดหุ้นเปิดซื้อขายยังไม่ถึง สิบ วันทำการ แต่ต่างชาติกลับซื้อสุทธิหุ้นไทยไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท สิบ อันดับแรกที่ต่างชาติซื้อสุทธิมากสุด จะเห็นว่าเป็นบริษัทในกลุ่มปตท.ถึง สี่ บริษัท แต่เราจะนำเฉพาะ สาม อันดับแรกที่ต่างชาติซื้อสุทธิระดับ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป คือ พี ที อี พี Advance และปตท.ไปสืบต่อ แกะรอยราคาหุ้น พบว่าราคาหุ้นล่าสุดของ พี ที อี พี กับ Advance Outperform ตลาด ส่วนปตท.ราคาหุ้นล่าสุดอย่าง laggard ด้านผลการดำเนินงานเริ่มที่ พี ที อี พี ปี หกสาม โดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้และกำไรอ่อนตัวลงชัดเจน ก่อนจะฟื้นตัวในปี หกสี่ ตามทิศทางราคาน้ำมันโลกที่ดีดทำจุดสูงสุดในรอบกว่า เจ็ด ปี ส่งผลให้งวด เก้า เดือนของปี หกสี่ มีรายได้และกำไรมากกว่าปี หกสาม ทั้งปี Advance ปี หกสาม โดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำกัด ผลประกอบการหดตัวเล็กน้อย แต่การฟื้นตัวก็ยังจำกัดเช่นกัน โดยงวด เก้า เดือนปี หกสี่ แม้รายได้จะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่กำไรยังอ่อนตัวเล็กน้อย ราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนปตท.โดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปเต็มๆ จากกำไรระดับแสนล้านต่อปี ปี หกสาม เหลือเพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท ก่อนจะฟื้นตัวเด่นในปี หกสี่ โดยงวด เก้า เดือนของปี หกสี่ ทำกำไรสุทธิไปได้ถึง แปดหมื่น ล้านบาท จึงมีลุ้นว่าทั้งปี หกสี่ กำไรจะกลับมาแตะแสนล้านอีกครั้ง การไล่เก็บหุ้นของต่างชาติผ่าน เอ็น วี ที อาร์ จะเห็นว่าซื้อสุทธิต่อเนื่องหุ้นทั้ง สาม บริษัท ติดต่อกันมากว่า สิบ วันทำการแล้ว โดยเฉพาะ Advance ที่เห็นโมเมนตัมการซื้อต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี หกสี่ การกลับมาซื้อหุ้นกลับของต่างชาติครั้งนี้ หากเทียบกับสัดส่วนการถือหุ้นในอดีต พบว่าสัดส่วนการถือหุ้น พี ที อี พี ล่าสุดเทียบเท่ากับเมื่อสิ้นปี หกสอง แล้ว และถึงแม้นักลงทุนต่างชาติจะไล่เก็บหุ้นทั้ง สาม บริษัท แต่ปัจจัยพื้นฐานก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่จะส่งผลมายังบรรทัดสุดท้าย หรือว่ากำไรสุทธิ เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรและแนวโน้มพื้นฐานจากบทวิเคราะห์ เริ่มต้นด้วย พี ที อี พี ระยะสั้นแนวโน้มกำไรยังแกร่งตาม Seasonal Demand แต่อาจจะถูกกดดันจากการตั้งด้อยค่าสินทรัพย์โครงการในโมซัมบิก ขณะที่ภาพรวมของทั้งปี หกห้า ยังต้องระวังอุปทานที่เพิ่มขึ้นหลัง โอเปก Plus มีมติจะเพิ่มกำลังการผลิตต่อเนื่องถึงเดือนเมษายนปี หกห้า ในอัตรา สี่แสน บาร์เรลต่อวัน และกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นนอกกลุ่ม โอเปก แอดวานซ์คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายของปี หกสี่ จะฟื้นตัว ภายหลังการผ่อนปลนกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการเปิดประเทศ ขณะที่ผู้ใช้บริการ ห้าจี ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง คาดทั้งปี หกสี่ ทะลุ สอง ล้านราย อีกทั้งปีนี้จะเริ่มเห็นการปล่อยกู้ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่เป็น Joint Venture ร่วมกับ เอส ซี บี ช่วยต่อยอดการเติบโตในระยะยาวของธุรกิจหลักที่เริ่มอิ่มตัว ส่วนปตท.ผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายของปี หกสี่ มีแนวโน้มฟื้นตัวจากยอดขายโรงแยกก๊าซ ค่าการกลั่น และกำลังการผลิตรวมของปิโตรเคมีและการกลั่นที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ระยะยาวได้ปรับวิสัยทัศน์เพื่อลงทุนในธุรกิจ Future Energy and Beyond อย่างธุรกิจยาและเวชภัณฑ์ ธุรกิจ อี วี Value Chain โดยมีเป้าหมายสัดส่วนกำไรจากธุรกิจเหล่านี้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus ส่วนใหญ่แนะนำซื้อหุ้นทั้ง สาม บริษัทที่ต่างชาติไล่เก็บ โดยปตท.มีอัพไซด์มากสุดกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สาม หุ้นใหญ่ที่ต่างชาติไล่เก็บ ปตท.ดูน่าสนใจเป็นพิเศษ ทั้งจากราคาที่ยัง laggard เป็นหุ้น Big Cap ที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง และการขยับตัวตามเมกะเทรนด์โลกอย่าง อี วี แต่ก็อย่าเพิ่งรีบเคาะขวา ต้องไปทำการบ้านต่อทั้งรายละเอียดเชิงลึกในปัจจัยพื้นฐาน หรือจุดซื้อขายจากสัญญาณทางเทคนิค